สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
พี่นาค่ะ หายไป2สัปดาห์ เพราะว่าขอหยุดพักช่วงปีใหม่
ใช่
วันนี้กลับมาสัปดาห์แรกของปี 2021 ตอนนี้ต้องจับตาดูการเมืองอเมริกัน
21
อาจจะมีคนบ่นว่าเราเนี่ย ชอบการเมืองอเมริกันมาก มันก็ต้องทำเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันแรง ถ้าเป็นข่าวต่างประเทศก็
เดือดมากอ่ะ
เดือดมาก ทำไมถึงคุย ก็เพราะว่าวันนี้ที่เราคุยกันคือวันที่
วันที่13
13 อีก 7 วันข้างหน้าเนี่ย จะเป็นวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนประธานาธิบดีคนที่ 46
แต่ว่าเป็น7วันอันตรายนะ
7 วันอันตรายไม่ใช่ขับรถเมาหรืออะไรนะ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความรุนแรง จาก คนที่ มีความเชื่ออะไรบางอย่าง ที่เป็นความเชื่อสุดโต่ง
ใช่
เนาะซึ่งก็เป็นหัวข้อที่เราเนี่ยบอกท่านแฟนๆทางเพจว่าเราจะคุยกัน
ก็คือเหตุการณ์ม็อบบุกสภาสหรัฐ
บุกสภาสหรัฐนะไม่ใช่สภาไทย <laughs> การบุกสภาสหรัฐเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
วันที่6มกรา
วันที่ 6 มกราคม เป็นวันที่สภาคองเกรสสภาคองเกรสก็คือสภาร่วมนะคะก็คือสภาล่างสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาก็คือสภาสูงเนี่ยเขากำลังจะประชุมกันเพื่อรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีต้องย้อนกลับไปนิดนึงคือเขาเลือกตั้งตั้งแต่ 3 พฤศจิกายนแล้วก็ผลตอนนั้นโจไบเดนออกมาแต่ว่าพิธีกรรมกระบวนการในการที่จะทำให้ผลการเลือกตั้งมันสำเร็จเรียบร้อยเป็นบะหมี่สำเร็จรูปกินได้เนี่ยนะ <laughs> มันต้องผ่านอีกหลายกระบวนการเพราะว่ามันไม่ใช่การเลือกตั้งทางตรง
อืม
ไม่ใช่ไปโหวตเลือกทรัมป์เลือกไบเดนนะคะจริงๆก็คือโหวตเลือกทรัมป์เลือกไบเดนแต่ว่ามันจะผ่านตัวกลางที่เรียกว่าคณะผู้เลือกตั้ง
อืม
หลังจากประชาชนโหวตเสร็จแล้วเนี่ยคณะผู้เลือกตั้งที่เป็นผู้แทนแต่ละรัฐที่ได้รับเลือกเขาก็จะมาประชุมกันเพื่อรับรองผลซึ่งก็ทำไปช่วงเดือนธันวาคมกลางเดือนแล้วกระบวนการสุดท้ายก็คือต้องให้สภารับรองก็คือเหตุการณ์วันที่
วันที่6
6 มกราคม ปรากฏว่ากำลังจะประชุมกัน
ว้าวซ่ามาก
ว้าวซ่ามากมีม็อบค่ะ
คือมันเริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงพี่นาคือตอนเที่ยงเนี่ยทรัมป์เนี่ยออกมาปราศัยกับผู้ชุมนุมก่อน แล้วก็ปราศัยยังไงก็ไม่รู้พอหลังจากนั้นประมาณบ่ายๆม็อบกรูกันเข้าไปเลย บุกกันเข้าไปในนั้น
คือสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยก็คือพูดเป็นทำนองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มัน มีเหตุโกงกันเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ไม่โปร่งใสแล้วก็เขาจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งแล้วสิ่งที่ทรัมป์พูดในวันนั้นเนี่ยตอนเที่ยงก่อนที่คนจะบุกไปสภาเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องไปส่งสัญญาณให้กับบรรดา lawmaker หรือว่าสวสสที่กำลังจะโหวตรับรองผลเนี่ยให้รู้ ว่ามันมีความผิดปกติในการเลือกตั้งคือทรัมป์ไม่ได้บอกว่าบุกเข้าไปบุกเข้าไปไม่ใช่คำนั้นนะคะเพียงแต่ว่าบุกเพื่อไปแสดงพลังแสดงความเห็น
อืม
แต่ปัญหาก็คือกลุ่มคนที่มาเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะประชาชนทั่วไปก็มีแต่ว่ามันมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษมันเป็น bad element น่ะ
อืมมันมีทั้งกลุ่มที่ฝักใฝ่พวกขวาจัดกลุ่มหัวรุนแรงหรือว่าคนที่เขาเชื่อในแนวคิดแปลกๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็เลย
แล้วเมื่อเช้าพี่นาดูข่าว ABC News ของเดวิดมัวร์นะเขาบอกว่ามันอาจจะมีการ coordinate กันด้วยก็คือการประสานงานคือมันเป็นกระบวนการเป็นระบบเพราะว่าเขาปรากฏไม่มีภาพของคนบางคนที่บุกเข้าไปเนี่ยมีการใส่เสื้อแบบว่าเหมือนทหารนะแล้วก็มีเขาเรียกวอลเพื่อใช้ติดต่อกัน
ก็คือ คิดมาแล้ว
คิดมาแล้วคือเป็นการวางแผนกันอาจจะไม่ใช่คนทั้งหมดเพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็ไปตามกระแสบางทีก็หือไปแต่ว่ามันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เป็นมันมีการจัดตั้ง
เพื่อให้กระแสมันไหลเข้าไปในม็อบให้หมด
ใช่ใช่แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าท่านผู้นำเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
อืม
มันก็ต้องย้อนกลับไปว่า4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่านี่มันเป็นผลผลิตของการ ตอกย้ำความคิดทางการเมืองความเชื่ออะไรบางอย่างในช่วง4 ปีที่ผ่านมาแล้วมันก็มาผลิดอกออกผลให้เห็นเมื่อตอน
อืม
6 มกราคมตอนนี้7 วันเนี่ยเขาก็เลยกลัวว่ามันจะมีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นอีก
เรื่องประเด็นที่ว่ามีคนจัดตั้งอยู่เบื้องหลังเนี่ยเขามีหินอีกอันหนึ่งพี่นาว่า
หินก็คือว่า
ใน
หินแปลว่าอะไร
เป็นแบบคำใบ้หรืออะไรเบาะแสบางอย่าง
คำใบ้ เบาะแส
ก็คือใน status ของหลายคนที่ไปวันนั้นเนี่ย
หิน HINT สอนภาษาอังกฤษ
ใช่ เขาพิมพ์ status คล้ายๆกันว่าเหมือนว่าพายุจะบุกไปที่สภาบุกไปที่วอชิงตันดีซีมันก็เลยมีการคิดกันว่าเอ๊ะ มันมีการประชุมมาก่อนหน้าหรือเปล่า
นี่มันเป็นสัญญามันเป็นรหัสในการแบบว่า
ใช่
สื่อสารกันว่าจะอะไรหรือเปล่าซึ่งเราไม่ได้พูดลอยๆเพราะว่าเอกสารของ FBI ที่เราอ้างอิงมาจากพวกบรรดาสื่อของสหรัฐไม่ว่าจะเป็น Washington Post ไม่ว่าจะเป็น ABC Reuters เนี่ยเขาบอกว่ามันมีเอกสารภายในของ FBI ที่รู้แล้วก็มีหลักฐานตรงนี้อยู่
แล้วจริงๆมีการแจ้งเตือนล่วงหน้ามาแล้วด้วยแต่ว่าเขาไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น
ก็คงไม่คิดอ่ะไม่งั้นตำรวจคงไม่ตายนะ
ใช่
ตำรวจเสียชีวิต2 นายแล้วก็มีภาพของตำรวจถูกแบบถูกทุบตีแบบคือ ตอนที่เราเห็นภาพวันนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็แค่อย่างนั้นปรากฏว่า2 วัน 3 วันต่อมาเนี่ยมันมีคนถ่ายภาพไว้เยอะแล้วไม่ใช่ภาพผู้สื่อข่าวอย่างเดียวมันจะมีภาพของคนที่มีโทรศัพท์มือถือมีอะไรถ่ายมามันยิ่งเห็นความเละเทะวุ่นวายคนก็เลยยิ่งกลัวกันนะคะตอนนี้ก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินสภาวะฉุกเฉิน emergency order นะคะที่วอชิงตันดีซีจนถึงวันที่ 24 เพราะว่าเขาก็กลัวว่า 20 มกราคมนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า
อืม ก็น่ากลัวเนอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า คนเวลาคนมันโกรธหรือคนเขา
เราไม่กลัวเราอยู่ไกลอ่ะแต่ว่า เราก็ติดตามเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่เฉพาะในวอชิงตันดีซีแต่ว่าใน 50 รัฐทั่วประเทศเขาก็ยกระดับเป็น alert ค่อนข้างสูงสุดเพราะว่า FBI ก็บอกว่ามันมีความพยายามที่จะทำการบางอย่าง
อืม
ที่เป็นความรุนแรงการปลุกปั่นตอนนี้ทรัมป์ก็โดนกระบวนการ impeachment หรือว่ากระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าอาจจะไม่ทันวันนี้ก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเพราะว่าคงจะรู้แล้วเพราะ impeachment เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในการเมืองอเมริกันล่าสุดที่เราจำได้น่าจะเป็นจริงๆก็ทรัมป์เนี่ยแต่ว่าทรัมป์ไปจอดที่สวเพราะสวไม่ยอมให้
อืม ตอนปีที่แล้ว
ใช่ต้องใช้เสียง2 ถึง 3ตอนที่ฮือฮามากก็ตอนบิลคลินตัน เหตุเกิดในห้องรูปไข่กับเลวินสกี้จำได้ไหมฮะ
ที่เป็นเด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานใช่แล้วก็ไป ฮิฮาจิจาการในห้องรูปไข่ก็โดน impeach แต่ว่าอันนั้นก็ impeach ไม่สำเร็จ
แปลว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครโดน impeach สำเร็จเลยเหรอพี่นะ
อย่างคือมีแต่ว่าไม่สำเร็จ
อืม
มีคนหนึ่งที่เกือบจะโดนก็คือประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแต่ว่าท่านก็ลาออกก่อนคดีวอเตอร์เกตซึ่งมันก็มีเสียงเรียกร้องว่าทรัมป์เนี่ยก็ควรจะลาออกหรือเปล่าแต่ทรัมป์คงไม่ลาออก แต่คำถามก็คือว่าก็เหลืออีก7วันแล้วไป impeach เขาทำไมถอดถอนทำไมอันนี้มันเป็นการมองระยะไกลของเดโมแครตแล้วก็คนที่เขาไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ก็คือว่าถ้าไม่ impeach เนี่ยอนาคตเนี่ยทรัมป์จะกลับมาเล่นการเมืองได้
อีก4 ปีข้างหน้า
อีก4 ปีข้างหน้าคือถ้า impeach แล้วโดนข้อหาแบบว่ายุยงปลุกปั่นให้เกิดการจลาจลเนี่ยนะมันข้อหาหนักมากคือภาษาบ้านเราก็คือเขาเรียกอะไรนะถูกห้ามเล่นการเมืองตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปเลยแล้วก็จะเสียสิทธิ์ที่จะได้ในฐานะอดีตประธานาธิบดีด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนที่หมดตำแหน่งไปแล้วเนี่ยก็ยัง
ตัดสิทธิ์ทางการเมือง อ่า
มี power อยู่นะในแง่ของการที่ว่าเคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยก็ไปทำนู่นทำนี้ได้เยอะแยะ
ใช่ แล้วก็ได้เงินบำนาญด้วย
ใช่ใช่เงินไม่เท่าไหร่แต่ว่าสถานะเนี่ยมันจะสำคัญมากเขาต้องการที่จะตั
อืม
ดปัญหาตรงนี้ไป
อุ้ยแต่ทรัมป์จะยอมเหรอพี่นะ
ก็คงไม่ยอมแต่ต้องดูนะคะเพราะ impeach เนี่ยมันต้องอาศัยเสียงของพรรครีพับลิกันด้วย
อืม
มันถึงจะทำได้ ในสภาผู้แทนราษฎรคือมันมีสองทางการ impeach ทางแรกก็คือให้คนใกล้ตัวทรัมป์เป็นคนทำใช้ 25th Amendment
บทบัญญัติแก้ไข
ที่
ที่25
25 ซึ่ง อนุญาต หรือว่าเปิดทางให้รองประธานาธิบดีและคณะรัฐมนตรีอย่างน้อย 8 คน สามารถที่จะเริ่มต้นกระบวนการได้ยื่นญัตติเข้าไปในสภา แล้วถ้าเกิดสภารับก็จะเริ่มมีการถอดถอนซึ่งอันนั้นเนี่ยมันทำได้เร็วและง่ายแต่ถ้าเกิดไมค์เพนซ์ซึ่งออกมาบอกแล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ทำคือไมค์เพนซ์นี่ก็เข้าใจได้นะเนาะก็เป็นคนที่ทรัมป์เขาเลือกมาเอง
แล้วก็ทำงานกันมา 4 ปีอะเนาะ
แล้วก็ทำงานกันมาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเล่นการเมืองนิดนึงเพราะว่าอนาคตของไมค์เพนซ์ก็ยังอีกไกลใช่ไหมแต่อย่างน้อยเนี่ย คนก็ไม่สามารถว่าไมค์เพนได้แล้วเพราะว่าวันในสภาเนี่ยเขาเป็นประธานในการที่จะโหวตรับรองประธานาธิบดีเขาก็หักกับทรัมป์บอกเขาไม่ยอมทำตามที่ทรัมป์ขอหรอกก็คือแบบหักหลัง เสียงประชาชนก็ให้สภาโหวตตามนั้นแต่ว่าคราวนี้ก็หักทรัมป์แหละนะตอนในสภาแต่ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าไม่ทรยศก็คือไม่เป็นคนเริ่มที่จะเริ่มกระบวนการถอดถอนตอนนี้ก็เลยใช้อีกวิธีหนึ่งซึ่ง ยากแล้วก็ยาวนานกว่าก็คือใช้ วิธี impeach โดยใช้กลไกของสภา ก็คือแนนซี่ เพโลซีเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นแล้วก็จะให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเสนอให้สสเนี่ยเสนอยติเข้าไปแล้วก็สภาเนี่ย ผู้แทนราษฎรต้องรับเสร็จแล้วถ้ารับเนี่ยถ้าเกิดมีเสียงเป็นเอกฉันท์เนี่ยก็แปลว่าทรัมป์ถูกถอดถอนแต่ว่ายังจะมีผลไม่สมบูรณ์จนกว่าเรื่องจะไปถึงวุฒิสภา ซึ่งต้องใช้เสียง2 ใน 3ซึ่งอันนี้มันยาก เพราะว่าฉันพูดเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่าวุฒิสภามี100เสียงตอนนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีเสียงเท่ากัน 50-50 แต่ถ้าต้องใช้2
อ่าฮะ
ใน 3เนี่ยแปลว่าเดโมแครตจะต้องได้อีก17เสียงจากรีพับลิกัน
อ่า
ซึ่ง
ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครจะร่วมด้วย
ยังไม่รู้จริงๆแล้วมันมี trick อันนี้เขาคุยกันเมื่อเช้าสื่อสหรัฐเขาบอกว่า15เนี่ยอาจจะไม่ยาก แต่คนที่16 17มันจะหนาวๆร้อนๆนี่คือคนที่เป็นตัวตัดสินอนาคตประธานาธิบดีใครมัน
แล้วจะโดนจำนะ
ใช่มันจะโดนจำไปตลอดชีวิตเลยว่าไอ้คนที่17เนี่ยนะ
ทรัมป์ต้องแค้นฝังหุ่นนะ
ใช่ มันก็เลยลุ้นมากว่ามันจะคือ15คงไม่มีปัญหาเขาบอกว่าตอนนี้ก็มีริพับลิกันหลายคนเนี่ยมาทางนี้แต่ไอ้คนที่16 17เนี่ยมันต้องต่อรองกันนะดู
งั้นถ้าเราออกตัวเร็วก็จะดีกว่า
อันนี้ก็จบไปเดี๋ยวลองตามดูว่าไอ้ impeachment จะมีผลหรือเปล่า
ได้แต่ว่าประเด็นหลักวันนี้ที่เราอยากจะคุยเนี่ยคือเรื่อง
ยังไม่เข้าประเด็นหลักเอาไป
ทฤษฎีสมคบคิด
กันเถอะ โอเค
มีคำถามจากแฟนเพจพี่นาคุณสุเมธเนี่ยจะเขาสนใจคุณสุเมธเขาถามว่าหลังจากนี้เนี่ยคิดว่าสหรัฐจะจัดการยังไงกับคนที่บุกเข้าไปในสภาบ้างครับและทางรีพับลิกันเนี่ยจะทำยังไงกับทรัมป์ ก็คือเป็น2ประเด็นเขาอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรต่อกับคนที่บุกกับเกิดอะไรต่อกับทรัมป์
เอาเกิดอะไรขึ้นกับคนที่บุกอลิเติ้ล
ตอนนี้ต้องเล่าว่าเขาพยายามจับกลุ่มคนที่บุกเข้าไปอยู่
เอาข้อหาหนักด้วยนะ
หนักทั้งบุกรุกสถานที่ราชการพกพาอาวุธขโมยทรัพย์สินสาธารณะแต่วิธีที่เขาจับกลุ่มมันน่าสนใจมากเลยพี่นาเขาใช้โซเชียลมีเดีย
คือ เพราะว่าไอ้ตอนเกิดเหตุไม่มีใครคิดเนาะ แล้วหลักฐานเนี่ย มันก็มีอย่างเดียวก็คือรูปภาพกับวิดีโอที่ออกมา
ใช่ แล้วส่วนใหญ่เป็นภาพกับวิดีโอที่เจ้าตัวเป็นคนลงเองในโซเชียล
อ๋อพอบุกเข้าไปแล้วโชว์ใช่ไหม
เหมือนประกาศว่าฉันเข้ามาได้แล้วนะแล้วทีเนี้ยฝั่งของตำรวจเนี่ยเขาก็ขอความร่วมมือจากชาวเน็ตสหรัฐบอกว่าให้ช่วยกันชี้เบาะแส
คิดว่าชาวเน็ตไทยนี่เก่งนะ
ชาวเน็ตสหรัฐก็เก่งเพราะว่าถึงขนาดชี้เบาะแสได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอยู่ที่ไหน บางคนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเพื่อนตัวเองบ้างละเป็นพนักงานบริษัทเดียวกันบ้างละหรือแม้กระทั่งในเคสที่ว่าพ่อแม่ไปชุมนุมอ่ะลูกมาเห็นก็ยังมีนะพี่นา
แล้วลูกก็แจ้งตำรวจ
ลูกไม่แจ้งแต่ลูกเอามาบอกในโซเชียลคิดว่าคนอื่นคงไม่แจ้ง
เจ๋งว่ะ มันมีโปรไฟล์คนที่มันแบบว่าที่คนถามมันแต่งตัวอะไรเข้าไปวะ
คนที่ใส่เขาแล้วมีขนสัตว์แล้วก็ทาหน้า
แล้วก็แบบว่าถอดเสื้อแล้วก็มีลายสัก
ใช่ เพราะคนนี้อยู่ในรูปเยอะมาก
มันคือใครอ่ะ
คนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่าเจคแอนเจลีเขา
คนนี้ก็มาที่หัวข้อที่เราคุยกันเลยก็คือพวกทฤษฎีสมคบคิดใช่ไหม
คือเป็นเคสตัวอย่างเลยว่าเป็นคนที่เชื่อสุดใจเลยพี่นาว่าแบบ ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเขาเชื่อเลย เขานิยามตัวเองนะว่าเป็นคนที่เชื่อในทฤษฎี QAnon
คีวานนท์
QAnon ซึ่ง
คิวานนท์
QAnon เนี่ยเขาจะเชื่อว่ามีองค์กรลึกลับอยู่เบื้องหลังรัฐบาลสหรัฐแล้วก็แทรกซึมอยู่ในเครือข่ายหน่วยงานต่างๆแล้วเป้าหมายขององค์กรเนี่ยก็คือต้องการเนี่ย ค้ามนุษย์จับเด็กมาบูชาซาตานจับเด็กมาเป็นทาสบำเรอกาม แล้วเขาเชื่อว่า
แล้วมันต้องใส่เขาอะ
ไอ้ประเด็นใส่เขาเนี่ยเดี๋ยวเล่าแต่ว่าไอ้คิวานอนเนี่ยคือเขาเชื่อแบบเชื่อว่ามีอย่างนั้นจริงๆและทรัมป์
เชื่อจริงๆเลย
เชื่อว่ามีแบบ
แล้วเขาบอกว่าไอเนี้ยมันขยายตัวขึ้นเร็วมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเขาเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยกำลังต่อสู้กับองค์กรเหล่านี้
ผู้พิทักษ์โลก
ใช่เขาก็เลยเชื่อว่าฉันต้องทำให้ทรัมป์อยู่ต่อในตำแหน่งนะ
เพื่อที่ว่าจะไม่มีองค์กรลับมาจับเด็ก
ใช่แล้ว
มันเอามาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> แล้วคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นหัวหลักขององค์กรลับเนี่ยคือใครรู้ไหมพี่นาคลินตัน
ฮิลลารีคลินตัน
ฮิลลารีคลินตัน <laughs> คือเป็นตุเป็นตามาก
คือเราได้ยินชื่อองค์กรนี้มาอยู่นะ สมัยไปทำข่าวที่สหรัฐเนี่ย แต่ไม่คิดว่ามันจะกลายมาเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวเป็นตนออกมา take action ขนาดเนี้ย ซึ่งมันเริ่มต้นจากตอนนั้นเนี่ยช่วงปี 2016 ที่ขับเคี่ยวกันหนักๆ ตอนเลือกตั้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันเนี่ยทรัมป์เนี่ยจะใช้โซเชียลมีเดียในการปล่อยมันจะมีเขาเรียกเป็น narrative หรือว่าเป็นวาทกรรมที่ออกมาว่าฮิลลารีคลินตันเป็นพวก crook พวกแบบว่าไม่น่าเชื่อถือเป็นพวกแบบเจ้าเล่ห์สมคบคิดกับต่างชาติทำนู่นทำนี่ต้องจับเธอเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วพอพูดบ่อยๆนานๆเข้า
มันจะมี พ่อพี่ไปตามทรัมป์หาเสียงวาทกรรมพวกนี้มันถูกพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับบรรดามวลชนที่มาฟัง
ก็จะคล้ายๆกับเคสล่าสุดก็คืออย่าขโมยการเลือกตั้งไปจากเราที่กลายเป็นโค้ดใหม่ตอนเนี้ย
อันนั้นเขาเรียก narrative หรือว่าวาทกรรม
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมเขาใส่เขาสัตว์เขาอันนี้เขาเล่าว่าเขาตั้งใจแต่งตัวแบบนี้เพื่อที่ว่าคนทั่วไปเนี่ยจะได้เห็นแล้วเข้ามาคุยพอเข้ามาคุยปุ๊บเขาจะได้เล่าแนวคิดตัวเอง
ใส่ใคร เมียใส่เหรอ อ๋อ คือ draw attention ของคนดึงความสนใจ เมื่อเช้าพี่เพิ่งดูข่าวแม่เขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ตาเจคเนี่ยกำลังป่วยอยู่ในคุก เพราะว่าฮีเนี่ยกินแต่อาหารวีแกน แล้วในคุกไม่มีอาหารวีแกนให้กินฮิก็เลยแบบว่าป่วยตอนนี้
แม่ต้องส่งข้าวส่งน้ำเข้าไปด้วย
ใช่ไหมเออ
อีกคนนึงอยากเล่าอีกคนนึงอีกคนนึงก็คือคนที่ไปนั่งที่โต๊ะของประธานสภาแนนซี่เพโลซี
อ๋อที่เอาเท้าพาด
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เขียนข้อความไว้ด้วย
คนเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเหยื่อได้ไหมน่าจะเป็นเหยื่อเพราะว่าแกเป็นคนธรรมดาเลยเป็นคนวัยเกษียณเดินทางมาจากรัฐอาร์คันซอที่อยู่ตอนใต้
ไกลมากเลยนะ
ใช่ตั้งใจมา
จากอาคันซอมาวอชิงตันดีซีเนี่ยนะ
ชุมนุมเลยพี่นาแล้วก็บอกว่าแกก็ไหลเข้าไปตามกับเขาด้วย
แล้วเป็นเหยื่อทำไม
เป็นเหยื่อเพราะว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลออกมาว่าเขาเนี่ยบริจาคเงินช่วยองค์กรช่วยเหลือเด็กซึ่งองค์กรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของคิวานอนที่ว่าต่อสู้
ก็คือรู้สึกสงสารที่เด็กเนี่ยถูกจับตัวไปอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้มันคือทฤษฎีที่เขาเชื่อ ก็เลยบริจาคเงิน
ใช่เพราะว่าเชื่อว่ามีองค์กรที่ช่วยพวกนี้อยู่
แล้วแกก็ถูกจับด้วย
ถูกจับด้วยเพราะว่าภาพแกโดดเด่นมาก
คือหลายคนก็แบบว่า ตอนที่เห็นภาพเนี่ยเฮ้ยนี่มันสหรัฐเหรอเพราะว่าเวลาเราพูดถึงสหรัฐเนี่ยเราจะนึกถึงแบบว่าซิลิคอนแวลลีย์ใช่ไหมนึกถึงแบบ iPhone นึกถึง Google นึกถึงนิวยอร์กนึกถึงอะไรพวกนี้แต่เนี่ยคือส่วนหนึ่งของอเมริกัน
อืม อืม คนที่เชื่ออะไรแบบสุดโต่งไปเลยอะ
ความคิดสูงใช่ คือ สหรัฐเป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากแล้วก็ในช่วง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็ deep down นะไอ้เรื่องของความรู้สึกแบบ เหยียดสีผิว เรื่องผิวขาวเป็นใหญ่เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันระเบิดในช่วงของที่สหรัฐมีผู้นำอย่างทรัมป์เพราะไปตอกย้ำเพราะฉะนั้น ในสหรัฐถ้าเกิดเราจะคิดว่ามันมีแค่เฉพาะแบบ Bay Area Google iPhone เนี่ยมันไม่ใช่มันมีความหลากหลายมากกว่านั้นแล้วก็มันมีคนที่คิดแบบนี้เยอะมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยที่มันจะพี่จะ add on เข้าไปเนี่ย คือไอ้วันที่บุกสภามีหลายคนมีอาวุธซึ่งจริงเนี่ยถ้าเอามาใช้ที่วอชิงตันดีซีเนี่ยผิดกฎหมายนะเพราะว่าที่ดีซีเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้พกพา
อ่า
อาวุธแบบ Open Carry ได้อย่างถูกกฎหมายคือกฎหมายปืนในสหรัฐเนี่ยมันแล้วแต่ว่ารัฐแต่ละรัฐเนี่ยเขามีความเข้มข้นขนาดไหนบางรัฐเนี่ยคือแต่ว่าจำนวนมากของรัฐในสหรัฐเนี่ยอนุญาตให้สามารถ
พกปืนได้
พกปืนได้โดยอ้าง Second Amendment มันถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพคือย้อนกลับไปตั้งแต่แบบเป็นอาณานิคมของอังกฤษที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้คนไม่ก็เชื่อว่าเขามีสิทธิ์ในการจะถือปืนเพื่อปกป้องตัวเองและประเทศชาติแล้วมันก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นคือคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาถูกริดรอนสิทธิตรงนี้ไปเนี่ยมันไม่ได้มันเป็นสิทธิที่พวกเขาควรจะต้องมีเพราะนั้นหลายรัฐเนี่ยมันก็เลยมีกฎหมายให้คนเนี่ยมีปืนแล้วก็บางรัฐเนี่ยมีให้
อืม
Open Carry ได้ก็คือถือแบบเปิดเผยถือไรเฟิลถือ ปืนพกปืนอะไรได้
แต่การจงใจถือเข้าไปในสถานที่ราชการนี่มัน
อันนั้นผิดแต่ว่าที่ประเด็นที่พี่จะพูดก็คือว่าไอ้ความคิดสุดโต่งความคิดขวาจัดความคิดที่มันอาจจะไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เนี่ยที่มันถูกฝังไปกับกลุ่มคนพวกนี้มันมาพร้อมๆกับการที่คนเนี่ยมันมีอาวุธได้มันก็เลยน่ากลัว
สื่อว่า เราไม่รู้ว่าคนที่เขาเชื่ออะไรแบบนั้นนะวันหนึ่งเขาจะทำอะไรขึ้นมา
ใช่แล้วมีอาวุธด้วย คือถ้ามันเกิดในประเทศที่มันไม่ได้แบบว่ามีการอนุญาตให้พกปืนได้ถ้า แบบในสหรัฐแบบเป็นสังคมแบบนั้นเนี่ยนะมันก็อาจจะน่ากลัวน้อยกว่าเพราะว่าคุณแค่มีความคิดที่มันแบบสุดโต่งอะแต่ว่าไม่ได้มีอาวุธไปทำร้ายคนอื่น
ก็อาจจะแค่โต้เถียงกัน
ใช่ แต่พอมีอาวุธเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาแบบ full alert มากว่าไอ้7วันนี้มันควรจะต้องระวังขนาดไหน
เขามีงานวิจัยพี่นาว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงเชื่ออะไรแบบนี้เชื่อว่ามีเครือข่ายลึกลับจับเด็กเชื่อว่ามีองค์กรแฝง
ทำไมอ่ะ
เขาลองพยายามหาคำตอบกันก็คือว่า สมองคนเราอ่ะมันจะมีกระบวนการพยายามควบคุมพอเวลาเราเจอสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้หรือว่ามันใหญ่เกินตัวเนี่ยเราจะพยายามมองหาเหตุผลมา support แล้วคนเราเนี่ยด้วย sense เนี่ยเขาจะพยายาม มองหาเหตุผลที่ สอดคล้องไปกับความเชื่อของตัวเองอยู่แล้ว
และอันเนี้ยเขาเผชิญกับอะไรที่มันใหญ่จนต้องหาเหตุผลในการมา justify ว่ามันมีองค์กรลึกลับ
ของอเมริกาเนี่ยตอนเนี้ยใหญ่ๆสองเรื่องก็คือการเลือกตั้งกับโควิด คือพอมันมีความไม่มั่นคงหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนคนบางคนเนี่ยเขาต้องการเรื่องยึดเหนี่ยวเขาต้องการเหตุผลอะไรมา support ตัวเองเขาก็เลยจะเข้าไปหาแนวคิดหาทฤษฎีแบบนี้มากขึ้น แล้วพอประกอบว่ามันมีโซเชียลมีเดียปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าแพร่ไปได้เยอะขึ้นแล้วก็เหมือน
แพร่ไปได้
การรับรู้ข้อมูลก็อยู่ในวงจำกัดของตัวเอง
พี่เอาข่าวมาจาก BBC เนี่ยเขาบอกว่า มันก็มีก่อนหน้านี้เมื่อเช้าจริงๆเพิ่งดูสารคดีทางน่าจะ NBC เขาพูดถึงพวกกลุ่มสุดโต่งในสหรัฐเนี่ย
อืม
ว่ามันก็มีมามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเพียงแต่ว่ามันถูกพูดถึงในช่วงนี้เพราะว่า มันมีภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคือบุกสภา
อืม
ซึ่งคนรู้สึกว่า มันเจ็บปวดมากเพราะว่า ในสหรัฐถ้าคุณถือว่าเป็นต้นแบบประชาธิปไตยสภามันคือหัวใจเพราะมันคือที่ที่ประชาชนเลือกคุณมาใช่ไหม
ใช่
เพราะนั้นมันก็เลยเป็นที่พูดถึงกันเยอะนะคะซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยลิตเติ้ลพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดียอันนี้ก็ถูกตั้งคำถามเยอะมาก
เพราะว่าตัวระบบของมันที่มันจะเหมือน suggest ข้อมูล ที่ไปในทางความชอบเดียวกับเราคนที่คิดอะไรเหมือนกับเราสมมุติเหมือนเวลา
เขาใช้อัลกอริทึม
ใช่อย่าง Facebook อะพี่นาถ้าเรา like status ใครบ่อยๆเนี่ยมันก็จะโชว์มากกว่าคนอื่นที่เป็นเพื่อนกับเรา
คือมันมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดเราเชื่ออะไรเนี่ย ไอ้ข้อมูลที่มาหาเราเนี่ยที่มันเลือกให้เราเนี่ย
จะเป็นแบบ
มันจะเป็นแบบนั้น
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อโลกมันก็เป็นแบบนี้นี่
ตอนพี่ไปเลือกตั้งที่สหรัฐนะไปทำข่าวเลือกตั้งสหรัฐตอนปี 16อ่ะ เราก็มีคนพูดถึงประเด็นนี้
อืม
ปรากฏว่ามันมีสำนักข่าวอันหนึ่งของสหรัฐเนี่ยเขาเอาไอ้นี่เลยมาโชว์บนหน้าจอเลยนะ เป็น feed ไลน์ของ New York Times กับ Fox News
อืม
เปรียบเทียบกันเลยในช่วงเลือกตั้งที่มันขับเคี่ยวกันหนักๆที่ทรัมป์บอกว่าฮิลลารีเป็นพวกแบบบ้าบอคอแตกอะไรพวกนี้นะแล้วก็แบบอะไรแบบที่ปะทะกันใช้วาทกรรมกันหนักๆปรากฏว่าไอ้คนที่เข้ามา
อืม
New York Times เนี่ย พูดอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ส่วน Fox News ก็อีกเรื่องหนึ่งมันเหมือนแบบ
เหมือนคนละประเทศอ่ะ
โลกเดียวกันหรือเปล่าดูข่าวเดียวกันอยู่หรือเปล่านึกออกไหม
ใช่
แล้วเขาเปิดข่าวนั้นให้ดูปรากฏว่าความเห็นของคนที่ดู New York Times อ่าน New York Times กับคนที่ดู Fox News เนี่ยคนละเรื่องกันเลยอะ
แล้วเคสนี้มันกลับมาอีกครั้งหลังเลือกตั้งที่ว่า มีการระดมฟีดข้อมูลว่ามีการโกงนะเดโมแครตโกง
แต่รู้สึกตอนนี้ Facebook กำลังพยายาม delete ไอ้พวกข้อความพวกนี้แล้วใช่ไหมมันมีสารคดีเรื่องหนึ่งสัญญาลิตเติ้ลว่าจะส่งให้ก็ยังไม่ได้ส่งเขาพูดถึงว่า
ใช่
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยคิดอยากจะเล่นการเมือง
ก็อาจจะพูดได้ว่า ม็อบบุกสภาเนี่ยมันจุดประกายมาจากพวกทฤษฎีต่างๆเหล่านี้การจงใจบิดเบือนข้อมูลข่าวปลอมทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นแค่ the beginning หรือว่าจุดเริ่มต้นนะคะเพราะว่า
อืม
อันนี้ยังอีกยาวแล้วทรัมป์ก็จะไม่ยอมแพ้คือโดนบงโดนแบนก็จะไปสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวดู7วันอันตรายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่าแล้วก็ระยะกลางก็คือดูว่าการเมืองสหรัฐมันจะไปทิศทางไหนเพราะว่าตอนนี้แผลมันเปิด แล้วคนก็กลัวว่าเนี่ยมันจะกลายเป็น new normal
ก็คือสังคมมันจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืมไม่ใช่อนาคตก็ถือปืนบุกเข้าสถานที่ราชการอย่างอื่นอีก
ไปดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ